ยืดค้างๆเข้าไว้ก็ได้ค่ะ ผ่อนคลายยืดกล้ามเนื้อยืดสะโพกได้ดีมากๆเลย ลองทำตามกันดูนะคะ ท่าที่สองนะคะ ท่านี้เราก็ได้แขนไหล่แกนกลางลำตัวลดพุงต้นขาของเราจะเฟิร์มกระชับด้วยนะคะ ท่านี้ให้เกร็งหน้าท้องนะคะ ทุกคนอย่าแอนหลังนะ สังเกตไหมแม่ปูจะดันหน้าอกขึ้นมานะคะ แล้วก็เกร็งหน้าท้อง ทำให้เราเฟิร์มกระชับแกนกลางลำตัวได้ดีมากๆเลย แล้วก็เป็นการที่บล็อกหลังล่างไม่ให้เราปวดหลังด้วยนะคะ ปูจะยืดสุดๆชินแล้วด้วยค่ะ ส่วนท่าที่สามนะคะ คือว้าวมาก ใครที่สะบักจม ปีกหลังเยอะ ไขมันด้านหลังแขนไหล่ ท่านี้นะคะ แม่ปูบอกเลยว่า ข้างๆจะเฟิร์มกระชับมาก ข้างหลังกล้ามเนื้อจะชัดเจนมาก สะบักจมช่วยตอบโจทย์ แขนไหล่เฟิร์มกระชับ ทุกคนสังเกตหลังแม่ปูไหมคะ ว่าหลังแม่ปูกล้ามเนื้อชัดมาก เห็นไหมคะ สะบักทำงาน อ่า การที่เรายกไม้ขึ้นเหนือหัว แม่ปูบอกเลย คอบ่าไหล่ตึงสะบักจมนี่คือช่วยตอบโจทย์ ได้ทั้งยืดเหยียด ได้ทั้งสร้างกล้ามเนื้อ ได้ทั้งบำบัด